สรุปในการขายของนะครับการทำธุรกิจของคนไทยในวันนี้นะครับผมอยากฝากไว้1คุณต้องเพิ่มช่องทางการขาย คุณจะมาขายของแบบเดิมๆผ่านหน้าร้านค้าแบบเดิมๆใช้วิธีแบบเดิมๆไม่ได้ต่อไปแล้ว ช่องทางการขายเมื่อกี้แนะนำไปแล้วนะครับหลายช่องทางมีเว็บของตัวเองขายผ่าน Marketplace ขายผ่านโซเชียลมีเดียมีเครื่องมือมีเว็บไซต์ฟรีๆให้มาช่วยเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าจำไม่ได้กลับไปดูย้อนหลังได้นะครับอันที่2ครับปรับประสิทธิภาพการทำงาน มีเครื่องมือต่างๆเต็มไปหมดเลยวันนี้แนะนำไปเครื่องมือในการวิเคราะห์คู่แข่งวิเคราะห์คู่ค้าเครื่องมือระบบการชำระเงินระบบเซ็นเอกสารออนไลน์คุณเอาไปใช้ได้ฟรีเลยพวกนี้ฟรีทั้งนั้นเลยนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานคุณได้เร็วมากขึ้น อันที่3ครับต้องเพิ่มความรู้ให้กับทีมเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง บางครั้งการทำธุรกิจเหล่านี้เนี่ยเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้ครับเราต้องเติมความรู้ใหม่ๆเข้าไปเหมือนคุณนั่งเรียนวันนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ความรู้ไปเยอะนะครับฉะนั้นคุณจะต้องเติมความรู้ให้ทีมคุณด้วย การเรียน e-learning เดี๋ยวนี้ง่ายมากไม่เข้าใจกดดูซ้ำได้เลยนะครับฉะนั้นหมั่นเติมความรู้นอกจากวันนี้แล้วยังมีความรู้ดีๆอีกมากมายไปหมดที่ให้คุณพร้อมเรียนรู้ และข้อสุดท้ายครับสำคัญมากครับคือ คุณต้องลงมือทำครับ เรียนรู้เสร็จปุ๊บเครื่องมือเต็มไปหมดเลยหากคุณไม่ทำเสียของมากเลยทีเดียวเพราะตอนนี้คุณไม่ทำคู่แข่งคุณทำครับ และอย่างที่บอกตอนนี้การแข่งขันของธุรกิจอีคอมเมิร์ซ มันไม่ใช่แข่งเฉพาะในประเทศต่อไปแล้วตอนนี้คนจีนมันแห่เข้ามาเต็มไปหมดเลยสินค้าจากจีนมันทะลักเข้ามาในประเทศไทยเป็นร้อยๆล้านชิ้นครับ คุณไม่ปรับตัวเองคุณนั่งอยู่เฉยๆคุณถอยหลังคุณตายแน่ครับเพราะตอนนี้คู่แข่งคุณมันมาแรงจริงนะครับฉะนั้นวันนี้แนะนำเต็มไปหมดเลยพฤติกรรมลูกค้าคุณเปลี่ยนไปแล้วลูกค้าชำระเงินเปลี่ยนต่อไปแล้วเขาไม่ใช้เงินสดอีกต่อไปแล้วคุณยังใช้แบบชำระเงินแบบเดิมๆไม่ work ต่อไปแล้วฉะนั้นนี่คือ4ทางรอดที่ผมแนะนำว่าคุณต้องปรับตัวเองนะครับแล้ววันนี้ผมบอกได้เลยมีเครื่องมือเต็มไปหมดที่ผมมีฟรีให้ลองกลับไปดูสมัครลองใช้ได้เลยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะนี่คือสิ่งเหล่าหนึ่งที่มันต้องมีเครื่องมือมันต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยไม่งั้นคุณจะไม่สามารถอยู่รอดได้เลยในการเปลี่ยนแปลงของการทำธุรกิจในยุคนี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ทั้งหมดนะครับก็ฝากไว้หากมีคำถามอะไรผมมี Facebook นะครับลองเข้าไปติดตามได้ผมจะมีแชร์เนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจออนไลน์มีเครื่องมือดีๆมีข้อมูลดีๆที่คุณสามารถติดตามได้นะครับเพราะผมแชร์เรื่องนี้ตลอดเวลานะครับตามไปได้เลยครับที่ facebook.com/ป้อมภาวุธนะครับผมเชื่อว่า วันนี้เนี่ยคุณน่าจะได้เรียนรู้ไปเยอะนะครับแต่ย้ำอีกทีหนึ่งเรียนรู้ไปแล้วต้องลงมือทำ วันนี้นะครับประเทศชาติเนี่ยคุณจะหวังพึ่งบอกโอ้ยประเทศชาติต้องพัฒนาหวังนักการเมืองต้องเก่งจริงๆไม่จำเป็นครับวันนี้ตัวคุณเองต้องเก่งก่อน เราคือหน่วยย่อยของเศรษฐกิจไทยครับ หากธุรกิจเราเก่ง ธุรกิจ SME เราแข็งแรง เราจะรวมกลุ่มกันนะครับ ธุรกิจในชุมชนเราก็จะแข็งแรง เมื่อธุรกิจชุมชนเราแข็งแรงมากขึ้น ธุรกิจในจังหวัดเราก็จะแข็งแรง เมื่อธุรกิจจังหวัดเราแข็งแรง ประเทศเราก็จะแข็งแรงครับ ฉะนั้น จะประเทศจะอยู่รอดได้ เมื่อธุรกิจคุณอยู่รอดได้ก่อน เมื่อคุณอยู่ไม่รอดอันนี้ซวยแล้วประเทศเราอยู่ซวยแล้วล่ะนะครับ ฉะนั้นต้องทำตัวเองให้แข็งแรง และความรู้วันนี้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญว่าจะทำให้ธุรกิจคุณแข็งแรงมากขึ้น เติบโตได้มากขึ้น รับมือกับการมาต่างชาติได้ดีมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับต้องฝากไว้เลยนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่พัฒนาโดยคนไทย พัฒนาโดยเด็กไทย พัฒนาโดยเขาเรียกกลุ่มคนที่มีฝีมือคนไทยครับเต็มไปหมดเลยครับซอฟต์แวร์บัญชีซอฟต์แวร์บุคคลซอฟต์แวร์เต็มไปหมดเลย ฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่จะทำให้คนไทยเก่งขึ้นได้คือคุณต้องใช้เทคโนโลยีคนไทยครับ ตอนนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าสิ่งที่เรามานั่งอยู่ตรงวันนี้เรานั่งเรียนรู้เนี่ยนะครับอยู่ภายใต้ของโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่นะครับ ฉะนั้นคุณได้เรียนรู้เครื่องมือใหม่ไปแล้ว ผมอยากให้คุณใช้นะครับ และต้องบอกว่าเนื้อหาดีๆวันนี้เนี่ยนะครับสนับสนุนโดยนะครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ depa นะครับซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนผู้ประกอบการเทคโนโลยี คนทำสตาร์ทอัพเต็มไปหมดเลย ฉะนั้นคุณเองเป็นคนทำธุรกิจ สองสิ่งนี้ต้องมาเจอกันครับ ฉะนั้นเรามีซอฟต์แวร์ดีๆ มีเทคโนโลยีดีๆทำโดยคนไทย คุณเองผู้ประกอบการคนไทย เป็นตลาดสด เป็นคนขายของแรงต่าง คุณต้องใช้เทคโนโลยีไทย และผมเชื่อว่าสิ่งนี้นะครับ จะทำให้ธุรกิจไทย เศรษฐกิจไทย คนทำเทคโนโลยีคนไทยเติบโตไปด้วยกัน นี่คือสิ่งสำคัญครับที่ภาครัฐออกมาสนับสนุนแล้ว ฉะนั้น มีของดีใช้และก็ใช้แล้วก็ลงมือทำนะครับ วันนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ